สวัสดีค่ะ มาดูดวงนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤศจิกายนกันค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ให้ขยันให้ตั้งใจเนาะ เดี๋ยวคุณน่ะจะมีคนที่แบบ มาช่วยนะ มา support นะ แล้วก็จะเจอช่วงจังหวะที่ดีที่คุณรอคอย แม้กระทั่งที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหในเรื่องของการเงินเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินนะ เหนื่อยยากลำบากหาเงินก็ยาก งานการก็ทุกข์บางคนตกงานมาเนิ่นนานแสนนานรู้สึกระทมรู้บางคนถึงขั้นคิดสั้น บางคนถึงขั้นเครียดวิตกจริตวิตกกังวล แต่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวคุณจะได้พบเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ ดังนั้นน่ะในเรื่องของคู่รักนะคะ คู่รักคู่ครองนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่วางแผนที่จะแต่งงานคุณมีเกณฑ์ได้แต่งงาน นะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ใครโสด เดี๋ยวก็จะเจอคนที่ถูกใจอาจจะเป็นแบบว่าแม่สื่อแม่ชักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ แนะนำมาเจอกันนะคะ สุขภาพเนี่ยระวังนิดนึงเนาะปัญหาสะสมอดีตที่ผ่านมามันเหนื่อยมาก มันท้อมาก โอ้โห มันแทบจะแบบ หายใจแล้วหายใจอีกนะคะ มันแทบจะแบบสู้อะสู้เพื่อให้ได้เงินสู้เพื่อให้ได้งานอะสู้แบบสุดชีวิตเลยอะแต่ว่า ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ละ เนาะจากที่เหนื่อยมา โอ้โห จะเรียกว่าเหนื่อยมาทั้งชีวิตเลยไหมก็ใช่ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไป คุณจะได้เกิดใหม่นะ คุณจะมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตอาจารย์แอนแนะนำให้ทำบุญนะคะ พวกแบบ น้ำมันตะเกียงทำบุญหนังสือธรรมะนะ เพื่อให้แสงสว่างกับชีวิตนะ ในช่วงนี้จะมีการรวมพลังไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักสุขภาพมันจะดีขึ้น คุณจะสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆ ได้ดี เดี๋ยวคุณจะมีช่องทางเข้ามา กัลยาณมิตรเนี่ยก็จะมาคอยช่วยเหลือก็จะมาคอย support คุณ ดังนั้นจำไว้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ อดีตหรือปัจจุบันที่คุณรู้สึกเหนื่อย ที่คุณรู้สึกท้อ ที่คุณรู้สึกว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต รู้สึกแบบโอ้โหหมดพลังเหลือเกิน มันผ่านไปแล้วค่ะ มันผ่านไปละ เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ขอให้คุณโฟกัส ทัศนคติปรับตัวเองใหม่ manifest ตัวเองใหม่ และกอดตัวเองให้กำลังใจตัวเอง และก็บอกตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันเป็นได้ ฉันมีความสามารถ ฉันเก่ง ให้กำลังใจตัวเอง และก็ลุกขึ้นสู้ เพื่อรอคอยสิ่งดีๆ ที่จะมาถึงนะคะ